พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่อีกแล้วแล้วกับผมไดมอนด์นะครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่นโหมดจัดอันดับอีกรอบหนึ่งนะครับ เกมวันนี้ผมจะไปเป็นทีมแบบเดาๆสุ่มๆนะครับ อันนี้ผมใช้ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ แบบมีอันนี้กับอันนี้ครับ เริ่มเลยครับ ตอนนี้รอก่อนนะครับกี่ครับเข้าแล้วครับ ตอนนี้ผมให้เพื่อนนะผม เข้าเก็บแล้ว ตอนนี้มีคนเข้ามาสี่คนนะครับมาดูว่าใครเติมบ้าง คนนี้ใครตกมีคนเติม อันนี้ใครไม่รู้คนเติม คนนี้ไม่เติม คนนี้กาก ตอนนี้มีคนเติมมาหนึ่งคน รู้ว่าทำอะไรอยู่เพื่อรู้ เลี้ยงไก่ด้วย เออใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม วันนี้มาแบบตายคนเมายานะครับ โอเคโอเครอไปอีกห้าสิบห้าที ตอนนี้พอดีค่ะที่ไม่ถ่ายมานานอ๋อดีผมที่เก็บเป็นเป็นปีนะผม ตอนนี้รีบไปเก็บของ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  นี่ไม่ได้ครับ โคตรครับ ตอนนี้ได้เข้าหนึ่งก่อนแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
วันนี้ผมก็จะมาเล่น
สู้อย่างมีสไตล์
แบบใช้รถนะครับผม เพื่อ อะไรใช่ไหม ใครดีวะ คนคนนี้ทีคนนี้ อ๋อคนนี้ ทีเราไป คนนี้ห้าจัดจัด ไปลงไปเลย ห้ากันไป อาจจะไปที่พีก็จะตายแล้วก็ด่าคนอื่น เออถ้าคนเจอคนแบบนี้ให้รีบหนีทันที ใครไม่รู้ตามเขา เอาไว้ถ้าเห็นเพื่อนโหดโดนตะโดดลงให้รีบโดนตามไป เรียกใครดีวะ เรียกใครดีวะ นี่ไง ยางยาง โอ้ยสองคนเลยสองคนเลยเอาวางเอาวางเอาวาง ผมกลัวตรงนี้ผมกลัวมาก คนไว้ ยังคนแล้วไอ้นี่
ทีนี้นางเปาหนึ่งปลาสองปลาสามปลาสี่ปลาห้าปลาหก
อะไร พูดอะไร
เออ
พูดอะไรครับ มาก็
ปลาห้าใส่ไม่
วิ่งครับผมวิ่ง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 ของวิ่งของวิ่งของ
อุ้ยเจอ เลยเหรอ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
คนนี้สักยิงตัวไง
วิ่งก่อน วิ่งก่อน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  อะไรกินของเก็บของเก็บของเก็บ เฮ้ยของนี้ของนี้ของนี้
เฮ้ย
อืมน่ากลัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายแล้ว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  ตอนนี้มันเป็นคนเมายางั้นก็ต้องไปสู้แบบคนเมายา
ทุบ ที่
ก็ห้าวครับผมผมห้าวเกิน
ก็ได้ทุบที่
ห้าวเขาห้าว เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดี ใครเหรอเออเพื่อน
แล้วก็โถยเนี่ยโบ
ไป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 ตาย
อืมเฮ้ย
ตายตายตายวิ่งวิ่งวิ่ง
ตาย ตาย ตาย
โอเค
ไม่ไม่
เพื่อนสู้นะ เพื่อนสู้เพื่อน
วิ่งวิ่งรอบวิ่งวนเพื่อนวิ่งวนก็ได้นะ อ๋อตั้งไอวอล
สู้นี่ แล้วนี่นี่เดี๋ยวคนมานี่ ตอนนี้เราต้องวางตัวอย่างอย่างแนบชิด อืม ระวังอย่างที่สุด ทางขวาไม่มีใครอยู่แต่เขาคิดว่าอาจจะมีคนเนี่ย ตรงโรงงานมีคนอยู่อาจจะข้ามสะพานมาได้ เอาดิหนีไปไกลๆเข้าใจไหม มาแล้วพอดี เรื่องอะไรเรื่องอะไร ดีวะ เอสเคก่อนนะ มา ก็รีบไปทางนี้ก่อน ผมไม่อยากรถอีกแล้ว เพราะว่ารถทำผมแรงรถจากแรงแรงไดมอนด์แรงไดมอนด์แล้วคือไดมอนด์มันค่อนข้างง่ายมากคือเพื่ออะไร ฝ้ายยูโฮฝ้าย ฟักอยู่ จำไว้ กดไลค์ด้วย ผมกัก ไม่ช่วยเลยชีวิต ขนาดผมจะแคม แคม เออเพราะงี้ผมผมเลยทำคลิปสิทำคลิปแรงแค่เดียว เพราะอย่างงี้ ผมตาย อีกเดียว พอสุดนะ เล่นไกลอยู่ วิ่งวิ่งเพื่อนนี้เพื่อนได้ไปทางนั้นเนี่ยอยากเต็มโอเค เพื่อนงูหรือเปล่า ผมว่า
ไปชุบก่อนเลยไปชุบก่อนไปชุบก่อน
เฮ้ยใคร ใครว่าอ๋อพี่มาเอง ไปดิเราไป เขาคงโง่ไปแล้วไปเลยเรา ดีด ดีสิ เขาไม่ดีดอ่ะ ทุกคนเขาไม่ดีแล้ว เราอย่าทำตามสัญญาเขาไม่ใช่คนผมคนดี เฮ้ยข้าได้ ครับโอ้ ไม่ดี ชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนเพื่อน ชุบก่อนเพื่อนก่อนอีกห้าดี เฮ้ย วันนี้เราต้องรอเขาในการชุบก่อน เขากำลังชุบโดยไม่มีอะไรป้องกัน
ตามไอ้วอลด้วยตามไอ้วอลด้วย
เพื่อนบอกแล้วให้การไม่วอไม่ทำตามเขาคงไม่วอแหละ คิดยังไงดีไว้ เราจะเล่าด้วยกัน ทุกคนถ้าเราตายได้เล่าด้วยกันนะ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดเลือกอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมไดมอนด์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ